ท่านประธานที่เคารพครับ ผมวิรัช พิมพะนิตย์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดกาฬสินธุ์เขตหนึ่งพรรคเพื่อไทยครับ ท่านประธานที่เคารพครับเมื่อ วันที่สิบสี่ที่ผ่านมา ก็มีประชุมร่วมรัฐสภา ซึ่งมีทั้งสส สวมาร่วมประชุมกัน แต่เหตุการณ์หนึ่งที่ ที่เกิดขึ้นและทำให้ มีความรู้สึกว่า สภาแห่งนี้ ไม่ปลอดภัย สภาแห่งนี้ ซึ่งเป็นสภาอันทรงเกียรติ ที่ การประชุมเหมือนจะ ปลอดภัยที่สุดในประเทศเหมือนการประชุมที่ ที่เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ดีมาตลอด เมื่อวานนี้ มีเหตุการณ์คือเหมือนรูปภาพนะครับ ซึ่งหนังสือพิมพ์ได้ไปลงหน้าหนึ่งว่าใครขว้างกระป๋องนมลง กลางวงสสเพื่อไทย จริงๆมันเหตุการณ์เนี้ยผมไม่รู้ว่ามันเกิดจาก มีคนขว้าง หรือมันหล่นมาจากตรงไหนแต่ผมมองด้วยด้วยด้วยสายตาก็ไม่น่าจะมีที่หล่นมาจากข้างบน เพราะงั้นวันนี้ผมจึงกราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับ ช่วยหาข้อเท็จจริงหน่อย ถ้ามีการขว้าง กระป๋องนม มาแล้วมันมัน มันมันน่าจะเป็นอันตรายต่อเพื่อนสมาชิกเนี่ย ถ้าเป็นสสหรือสวขว้างเนี่ย ผมอยากให้ ผมคิดว่ากล้องวงจรปิดตรงนี้น่าจะชัดเจนที่สุดแล้วแล้วแล้วเหตุการณ์ตรงนี้น่าจะรู้ว่ามันมาจากไหน ถ้าสสหรือสวเป็นคนขว้าง มาตรฐานจริยธรรมจะต้องเกิดขึ้น ท่านประธานจะต้องต้องใช้มาตรฐานจริยธรรมของสสสวเนี่ย ให้ยุเขา ได้รับผิดบ้างในการที่ทำให้การประชุมป่วนการประชุมอย่างนี้ ส่วนถ้ามันหล่นมาจากฟ้า ผมก็ผมก็จะได้ขอเป็นวัตถุมงคลหน่อย ว่าว่าจะได้เอาไปไปทำเป็นเป็นปลุกเสกเป็นวัตถุมงคลนะครับท่านประธานครับก็ไม่มีอะไรครับด้วยความเคารพท่านประธานอยากให้หาข้อเท็จจริงเพราะถ้าเกิดมันเป็นแผ่นหลุดลงมาเนี่ย
ครับพอเข้าใจฮะเข้าใจ เข้าใจฮะ เดี๋ยว ฮะเข้าใจฮะเรียบ
ผมว่ามันเจ็บกว่ากระป๋องนมเพราะงั้นกราบเรียนแล้วก็กราบขอบคุณท่านประธานที่ให้โอกาสครับขอบพระคุณครับ
ผมผม ทำการบ้านไว้ให้ท่านแล้ว ทำการบ้านไว้ให้ท่านแล้วครับยังโชคดีที่ไม่ใช่ระเบิดนะฮะ ผมเรียนท่านวิรัตและเพื่อนสมาชิกแบบนี้นะครับ ก็หลังจากที่เกิดเหตุการณ์เนี่ยก็ได้ให้ทางเจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบดู นะครับก็ปรากฏว่าไม่ใช่เป็นการ เขวี้ยงปามาจาก เพื่อนสมาชิกฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดนะครับก็ได้เปิดกล้องวงจรปิดแล้วปรากฏว่าหล่นมาจากด้านบนนะครับซึ่ง ตัว กระป๋อง กับตัวซอง ซองขนมนะครับ ก็บรรจุเอ่อระบุวันที่เอาไว้ชัดเจน ว่ามันหมดอายุปี สองพันยี่สิบ หมายว่าหมดอายุมา ห้า ปีแล้ว นั้นหมายความว่ามันน่าจะค้างอยู่ด้านบนเป็นเวลาหลายปีมาแล้วแล้วก็มันได้หล่นลงมานะครับผมมี ภาพประกอบให้ทั้งรูปกระป๋องนมแล้วก็ในรูปของซองนี่นี่นี่เป็นซองนะครับ จะเห็นวันหมดอายุเนี่ย ปี สองพันยี่สิบ แล้วก็รูปกระป๋องนมครับ กระป๋องนมก็หมดอายุปี สองพันยี่สิบ เช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้สงสัยว่า ช่องด้านบนเนี่ย มันหล่นมาได้อย่างไรนะครับวันก่อนพอดีผมขึ้นไปช่วงปิดสมัยประชุมเนี่ยผมขึ้นไปตรวจด้านบน แล้วก็ได้ไปดูว่า จะจะปรับปรุงเรื่องเสียงอย่างไรก็พอดีมีภาพเก็บไว้แต่ว่าก่อนจะไปนั้นผมให้ท่านดูคลิปสักนิดหนึ่งฮะ จะเห็นจะเห็นว่ามันหล่นมาจากด้านบนนะครับ เจ้าหน้าที่ย้อนย้อนกลับไปนิดนึงครับ มันจะมองไม่เห็นเมื่อสักครู่ผมให้วงสีแดงไว้ไม่ได้วงนะฮะ ย้อนย้อนภาพ เห็นไหมมันหล่นลงมาแล้วนะครับนี่หล่นลงมาถึงพื้นแล้วนะครับ เจ้าที่ลองลองช่วยย้อนภาพไม่ต้องไม่ต้องกลับไปสุดนะครับเอาช่วงที่เห็นหล่นลงพื้นพอดี นั่นแหละครับ ไม่เป็นไร ก็สรุปว่า หล่นมาจากด้านบนนะครับแล้วก็ด้านบนเนี่ยขอ ภาพที่เป็นช่องด้านบน ที่ได้ถ่ายเอาไว้นะครับวันก่อนผมขึ้นไปตรวจพอดี ขอขอขอภาพด้านบนสักนิดนะฮะ มีไหมครับ มีภาพช่องด้านบนไหมครับ ไม่เป็นไรครับ ไม่มีก็ไม่เป็นไรครับพอดี น่าจะไม่ได้ส่งรูปให้โสดนะครับก็ปรากฏว่าผมได้ผมได้ดูแล้วก็มีช่องที่มันสามารถที่จะหล่นลงมาได้นะครับก็เป็นนั้นว่าน่าจะเกิดจากเหตุที่คนงานรับประทานไว้ในช่วงก่อสร้างแล้วตกค้างอยู่ด้านบนนะครับก็ได้สืบหาข้อเท็จจริงมาให้แล้วนะครับ
ครับ
ท่านท่านวิรัชเชิญนะ
ครับขอบคุณท่านประธานครับ ก็ ถ้ามันหล่นจากข้างบนมาจริงๆก็ผมอยากให้ระวังเรื่องไอ้ไอ้แผ่นไม้หน่อยนะครับ เอ่อผมว่ามันถ้ามันอย่างนี้โอกาสแผ่นไม้ที่จะหล่นมาผมว่ามันสูงพอสมควรนะครับ แต่ถ้ามันหล่นลงมาผมว่า ถ้ามันแจ็คพอตไปโดนสสหรือสวเขาหน่อยมันจะจะลำบากครับขอบคุณท่านประธานที่เคารพครับ
ครับก็ได้ ฝากกับทางท่านเลขาไปเช่นกันนะครับว่าให้ตรวจดูความเรียบร้อยด้วยนะครับก็มี คงไม่มีประเด็นอื่นแล้วมั้งครับ
กราบเรียนท่านประธานค่ะดิฉันขอแสดงความคิดเห็นนิดนึงค่ะเกี่ยวกับสถานที่ตรงนี้นะคะ
ท่านรองเชิญครับ
ค่ะท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันละอองติยภัยรัตน์นะคะ เอ่อไหนๆก็พูดถึงเรื่องสภาดิฉันเนี่ย เกิดประสบอุบัติเหตุแล้วก็การที่มาสภาเนี่ยมันไม่มีทางลาดสำหรับเอ่อสำหรับคนพิการหรือสำหรับรถเข็นนะท่านประธานเดินทางลำบากมากเราเขาเรียกว่าไม่มีอารยสถาปัตย์ก็คือท่านประธานลองดูว่าอันนี้มันเหมาะกับ กับ คนพิการหรือคนที่มีปัญหาในการเดินหรือเปล่าท่านประธานช่วยช่วยดูด้วยนะคะแต่ที่เราดูเนี่ยถ้าสมมติว่าไม่เปลี่ยนแปลงทางเดินเนี่ยน่าจะมีช่องอยู่ข้างหลังว่าสำหรับคนที่มีปัญหาในการเดินหรือว่าคนพิการนะคะท่านประธาน แล้วก็อีกเรื่องนึงนะคะท่านประธาน เอ่อเรื่องของการสูบบุหรี่ ถ้าเราเดินจากข้างหลังตรงไปที่ห้องอาหารเนี่ยเราจะเห็นที่สูบบุหรี่ก็เป็นที่โล่งดิฉันอยากจะทำให้ มันเป็นสัดส่วนที่ดีหรือมีห้องสำหรับสูบบุหรี่ให้กับ คนที่สูบบุหรี่ค่ะท่านประธานเพราะว่ามันเรื่องของสุขภาพสำหรับคนที่ไม่สูบบุหรี่ด้วยดิฉันต้องขออภัยจริงๆที่พูดในเรื่องนี้ในสภาขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับก็ฝากทาง
ท่านท่านประธานนะ
ท่านเลขาด้วยนะครับ
ผมผมครูมานิตครับ
ครับ
ไหนๆก็พูดเรื่องนี้ตอนเช้าพวกผมนั่งอยู่ที่โรงอาหารนี่
ครับ
หลายคนนี่ยกตัวอย่างท่านอดิศรเพียงเกตท่านหนึ่ง คุณหมอเชิดชัยหลายคนนั่งเราคุยกันเรื่องสภา ผมว่าท่านประธานคนหนุ่มไหนๆก็ไหนๆแล้วครับ ผมยกตัวอย่างทั้งสามประเด็นที่ต้องแก้ไขหนึ่งที่จอดรถ ท่านประธานรู้ไหมครับที่จอดรถด้านติดลิฟต์อะ ยกเว้นคนมีตำแหน่ง รองเลขาเออรองประธานที่ปรึกษาประธานอะไรเข้ามาถึงก็จอดได้เลย อันนี้ผมไม่ติดใจครับเพราะว่า โชควาสนาเขาได้เป็นตำแหน่งที่ปรึกษาบ้างเป็นรองประธานบ้าง แต่ไอ้ที่ล็อกเขียนสสไว้ท่านประธาน ไม่ได้มาจอดเพราะเขามาจอดตอนไหนก็ได้เขามีที่จอด วันใดท่านประธานรู้ไหมถ้าใครมาจอดฝางไว้ในในที่จอดล็อกเขาเนี่ย เขามาจอดไว้เนี่ยแล้วเขาจะไม่เอารถออกเนี่ยเขาล็อกเกียร์หนึ่งไว้ด้วยเนี่ย ไอ้คนที่จอดอยู่ในล็อกนั้นเนี่ย โชคร้ายไปเลยท่านประธานกลับบ้านไม่ได้ ผมว่าวันนี้ยกเลิกนะครับสร้างแรงจูงใจ เช่นคนชื่อกำนันนิพนธ์คนขยัน คนชื่อครูมานิตอีกหลายหลายคนไม่ยกตัวอย่างมากันแต่เช้า แต่เราต้องไปจอดรถที่ไกลครับท่านประธาน แล้วบางคนก็จอดยากด้วยที่ไกลๆแล้วเดินเข้ามาที่สภาให้โอกาสคนมาทำงานเช้าๆในสภานี่พวกผมยืนยันได้ท่านประธานถามยามได้เลย นับหัวได้เลยคนมาทำงานเช้าๆในสภานี่ ให้ปล่อยเป็นธรรมชาติ นี่เป็นประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สองไอ้บันไดไอ้ไม่ใช่ไอ้ไม้กั้นเนี่ย ล็อกรถเนี่ยมันล็อกกันจริงหรือเปล่า ไม่ใช่รถผู้แทนก็ลงมาเต็มลองทำแบบทางด่วน ทำบัตรใหม่ ให้มีอิเล็กทรอนิกส์ถ้าเป็นรถผู้แทนผ่านปุ๊บผ่านปุ๊บผ่านปุ๊บ มันไม่ต้องมาเปลืองเส้นเปลืองยามเลย นี่เอายามไปวาง ก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไร เสียเวลาเฉยๆ ปรับปรุงแล้วผมอยากให้ใช้สมองปรับปรุงนะประธาน ไม่ใช่คิดจะปรับปรุงแล้วทำเอาทำเอาได้ซื้อสงซื้อสีซื้ออะไรปรับปรุงที่มันเป็นนี่ยังไม่พูดถึงโรงอาหาร นี่พวกกระบ่นมาเยอะ ว่าเมื่อไหร่จะใช้บัตรแลกทำให้มันเป็นสวัสดิการ ทำให้มันน่าอยู่ทำให้มันน่ากิน แม่ค้าเจ้าไหนมาขายของไม่ดีก็ออกไปเพราะคนไม่ไปเลือกเหมือนกันในห้าง บัตรต่อเดือน เติมเต็มใช้บัตรหมดเติมเงินลูกน้องมาได้ใช้บัตรเรา เรื่องเหล่านี้เนี่ย ไม่ได้ยากเลยครับถ้ามีความตั้งใจในการแก้เหมือนกับที่หลายๆคนพูดตะกี้ เรื่องกระป๋องที่ผมเข้าใจได้ อากาศเย็นลมมันแรงหนูมันเย็นหนูมันวิ่งไปชนกระป๋อง กระป๋องเลยตกลงมาอะไรที่มันขวางขวางไว้วันนี้ อันนี้ผมเข้าใจได้ครับฉะนั้นผมฝากไว้สามสี่เรื่องท่านประธานลองไปคิดดูครับ แล้วมาแก้ปัญหากันที่สภาก่อนผมคิดว่าหลายเรื่องที่มันเป็นอยู่โดยเฉพาะเรื่องที่จอดรถเนี่ย มันว่างเต็มเลยนะครับประธานแต่ไม่มีสิทธิ์จอด เป็นอย่างนี้ตลอดเพราะว่าเขาถือเขาตีตั๋วที่จอดแล้วนี่ นะครับ ผมว่าสร้างแรงจูงใจให้คนมาทำงานแต่เช้าๆได้สะดวกในการจอด น่าจะดีครับท่านประธานขอบพระคุณมากครับ
ครับท่านครูมนิตครับ
ท่านประธานครับ
ท่านครูมนิตครับเรื่องเรื่องที่จอดรถนะครับก็ เป็น ความ ดูแลรับผิดชอบของท่านรองหนึ่งนะครับท่านพิเชษฐ์ได้ดูแลเรื่องอาคารสถานที่เดี๋ยวผมจะนำข้อหารือของท่านเนี่ยไปหารือกับท่านรองพิเชษฐ์อีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนเรื่องโรงอาหารเนี่ยก็เรียนให้ท่านสมาชิกทราบว่าบริเวณโรงอาหารสำหรับพี่น้องข้าราชการเนี่ยจะขยับลงไปที่ชั้น บี หนึ่ง นะครับเออขออภัยชั้น บี สอง นะครับห้องติดกับห้อง หนึ่งพันห้าร้อย ที่นั่งฮะซึ่งท่านประธานได้ดำริไว้แล้วซึ่งน่าจะขยับขยายไปในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับ ก็ชี้แจงท่านครับเชิญคุณหมอชลน่านครับ
ท่านประธานครับ
คุณหมอชลน่านเชิญครับ
ท่านประธานครับ
ผมผม
ท่านประธานที่เคารพผมนายทศพรเสรีรักษ์
อ๋อคุณหมอทศพรเชิญครับเชิญครับ
ขออนุญาต เรียนท่านประธานนิดนึงนะฮะเกี่ยวกับเรื่องความสะดวกในการที่คนพิการจะใช้พื้นที่ของสภาอันนี้ผมไม่ได้พูดเพื่อตัวผมเองนะเพราะแต่ว่าบังเอิญช่วงนี้เนี่ยผมได้รับบาดเจ็บก็เลยต้องใช้ทั้งวีลแชร์ทั้งไม้ค้ำนะฮะมันก็เลยได้ประสบการณ์ก็ทำให้พบจุดอ่อนของสภาเพราะสภาเราเป็นสภาของประชาชนนะอาจจะมีผู้พิการเข้ามา อันที่หนึ่งคือสถานที่จอดรถสำหรับผู้พิการเนี่ยนะ มันอยู่ไกลไปหน่อยครับ คือทำที่จอดรถของคนพิการเนี่ยแต่ว่าต้องข้ามถนนมาอีก ที่จอดรถเพื่อผู้พิการเนี่ยอาจจะต้องอยู่ข้างๆที่จอดรถของประธานสภาหรือรองประธานสภานะฮะแล้วก็เข้ามาในอาคารได้ง่ายๆทีนี้พอจะขึ้นอาคารเนี่ยมันไม่มีทางลาดอีกครับท่านประธาน มันเป็นขั้นทำให้ถ้าถ้าเข็นวีลแชร์ขึ้นมาเนี่ยเป็นอะไรที่ยากลำบากรวมทั้งพื้นที่ต่างๆแล้วก็ในห้องนี้ด้วยตอนนี้เราจะเจอ ท่านสสหลายหลายท่านที่ได้รับอุบัติเหตุได้รับบาดเจ็บเนี่ย จะไม่สามารถเข้ามาใช้ห้องประชุมนี้ได้สะดวกเลยเพราะไม่มีทางลาดอันนี้ก็ ฝากไว้นะครับส่วนเรื่องอาหารนะฮะเห็นด้วยกับคุณครูมานิตแล้วก็อีกหลายๆท่าน ที่พูดถึง ถ้าท่านประธานลองไปเข้าห้องอาหารนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันพฤหัส สัก สามสี่ โมงเนี่ยท่านประธานจะพบเลยว่าอาหารเนี่ยก็จะเหลืออย่างบานเบอะ ถึงแม้ว่าสสทั้งหลายเนี่ยเราจะช่วยกันเอาใส่ถุงพลาสติกกลับบ้านแล้วเนี่ยมันก็ยังเหลือเยอะมาก ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราตัดงบประมาณไปแล้วสิบห้าล้านนะฮะเพราะฉะนั้นทำอย่างไรนะจะใช้งบประมาณให้มีประสิทธิภาพมากกว่านี้ถ้าวันพฤหัสมื้อบ่ายมื้อเย็นเนี่ยเลิกเลี้ยงเลยก็ได้ครับจะได้ประหยัดงบประมาณเอางบประมาณไปใช้ประโยชน์ทางอื่นยกเว้นในกรณีที่เรารู้ล่วงหน้าอย่างเช่นในวันที่มีการอภิปรายงบประมาณหรือวันที่อภิปรายไม่ไว้วางใจนะถ้างั้นเรารู้แน่นอนว่าตอนเย็นนี้คนจะอยู่กันเยอะมากเราก็จัดเลี้ยงเป็นพิเศษแต่ว่าถ้าในยามปกติเนี่ยมื้อเย็นเนี่ยผมคิดว่าสสเราเนี่ย ไม่จำเป็นต้องเลี้ยงก็ได้ก็ฝากท่านประธานไว้พิจารณาด้วยนะครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับเชิญคุณหมอชลน่านครับ
ท่านประธานที่เคารพ กระผมชลน่านศรีแก้วเพื่อไทยจังหวัดน่าน ขออนุญาต ใช้เวลาสักนิดหนึ่งครับสำหรับเรื่องที่เพื่อนสมาชิก วิรัชพิมพ์พนิษฐ์ขออนุญาตเอ่ยนามท่านได้ยกขึ้นมาปรึกษาหารือ ประเด็นที่ผมต้องการที่จะ ปรึกษาหารือท่านประธานต่อเนื่องก็คือจากคำพูดของท่านประธานเองครับ โชคดีที่ไม่เป็นระเบิด ท่านประธานครับ สถานที่แห่งนี้ ควรจะเป็นสถานที่มีความปลอดภัยสูงสุดนะครับ วัตถุทุกชิ้น สิ่งที่นำเข้ามาสู่ตรงนี้ต้องได้รับการตรวจสอบทั้งหมด ท่านประธานมีหลักฐานว่า ไอ้กล่องนมนี้มันมีอายุเมื่อห้าปีที่แล้ว เลยสันนิษฐานว่ามีคนเอามาค้างไว้ สันนิษฐานว่าอาจจะจากการก่อสร้าง ก็เป็นเรื่องที่ต้องตามไป แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นท่านประธาน สิ่งแปลกปลอมนั้นหล่นมาจากฟ้า ถ้ามันเป็นระเบิดจริงอย่างท่านประธานพูดนะครับอะไรจะเกิดขึ้นพี่น้องประชาชนที่มานั่งอยู่ข้างบน พวกเราที่อยู่ตรงนี้ ท่านอย่าคิดว่าจะไม่เกิดขึ้นนะครับ เพราะคนยุคนี้เนี่ยมันคิดสั้นมาก เพราะนั้นมาตรฐานมาตรการ ให้ความปลอดภัยสูงสุดสถานแห่งนี้เนี่ยควรจะต้องยกขึ้นมาพิจารณา ผมกราบเรียนฝากท่านประธานไปครับว่าอย่างไรเนี่ย ถ้าจะให้มีมรรคมีผลเนี่ยกรรมาธิการกิจการสภาน่าจะนำเรื่องนี้ไปศึกษาพิจารณา ว่ามันมีจุดอ่อนมีช่องโหว่อยู่ตรงไหนอย่างไรจะต้องปรับปรุงแก้ไขหรือไม่ ข้อบังคับที่เราเขียนไว้ใน ข้อบังคับการประชุมในเราพอเพียงไหม ในการที่จะรักษาความเรียบร้อยรักษาความปลอดภัย ถ้ามันไม่พอแก้ไขไหม จะได้ถือปฏิบัติกัน ฝากท่านประธานจริงๆครับเพราะว่าผมสะดุ้งตอนที่ท่านประธานว่าโชคดีที่ไม่เป็นระเบิด ตอนแรกไม่คิดมากครับพอมานั่งตรองดูแล้วเนี่ย แม้แต่ขวดน้ำ หรือ กระป๋องหรือแก้วที่เพื่อนสมาชิกถือเข้ามาท่านประธานครับ ถ้าเกิดเขาคิดร้ายกับเราเนี่ย เขาติดอะไรไว้ในแก้วน้ำตรงนั้นเนี่ยกระป๋องตรงนั้นเนี่ยเพื่อนสมาชิกถือมาเองนะครับแล้วกดรีโมทปั้งเข้ามาเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นมาตรการความปลอดภัยสูงสุดต้องมีนะท่านประธาน ประมาทไม่ได้ละเลยไม่ได้ครับ ถ้าสภาแห่งนี้เนี่ยปีหกแปดบึ้มขึ้นมาเนี่ยทุกอย่างจบนะครับ และสุดท้ายท่านประธานครับ ถ้ามันจำเป็นต้องเขียนในข้อบังคับไปยกร่างไปแก้ไขข้อบังคับให้กิจการสภาเข้าไปดู ให้เข้าไปดู แต่สิ่งหนึ่งที่ผมขออนุญาต กราบเรียนท่านประธานด้วยความเคารพนะครับข้อบังคับนี้ผมมีส่วน พวกเราตรงนี้มีส่วนที่จะเขียนขึ้นมาแต่ว่าข้อบังคับฉบับนี้ใช้ไม่ได้กับสภาแห่งนี้เลย ในหมวดว่าด้วยการรักษาความสงบเรียบร้อย นะครับในสภาแห่งนี้ ผมไม่โทษสมาชิกครับผมโทษท่านประธานครับ ถ้าท่านประธาน เคร่งครัดปฏิบัติตามข้อบังคับนี้อย่างชัดเจน เพื่อนสมาชิกไม่มีใครกล้า ที่จะไปละเมิดข้อบังคับครับ แต่เนื่องจากมีการปล่อยปละละเลย จะโดยเจตนาจะโดยเกรงใจหรือโดยไม่รู้ผมไม่ทราบ แต่ประธานปล่อยปละละเลยเนี่ย สภาแห่งนี้มีแต่ความวุ่นวาย ใครใครทำอะไรทำ จะเรียกว่าตามอำเภอใจก็ถูกใช่นะครับท่านประธานฝากด้วยความเคารพอย่างเงี้ยผมไม่อยากจะให้เพื่อนสมาชิกมีความดาดเดือนมาขัด มาเคืองกับผมแต่ว่าเราอยู่ด้วยกันสถานแห่งนี้เราต้องใช้เครื่องมือให้เป็น ต้องใช้ข้อบังคับให้เป็นเพื่อประโยชน์โดยรวมครับขอบพระคุณนะ
ขอบคุณครับ ผมเรียนกับคุณหมอนะครับ ที่ที่ที่ผมพูดว่า ดีที่มันไม่ใช่ระเบิดเนี่ยผมพูดจริงนะฮะ เพราะก็อย่างที่คุณหมอว่าแหละครับ ถ้ามันเป็นวัตถุอันตรายเนี่ยสิ่งที่มันไม่คาดฝันและสิ่งที่เราไม่ปรารถนามันก็จะเกิดขึ้นแล้วก็ เป็นเรื่องที่ไม่ดีกับสภาแน่นอน นั้นผมผมไม่ได้พูดเล่นนะครับผมพูดจริงๆ พูดเพื่อสะท้อนให้เห็นว่าระบบรักษาความปลอดภัยของสภาเนี่ย ขณะนี้เนี่ยมันกำลังมีปัญหาอยู่หรือไม่ นะครับซึ่งก็จำเป็นที่จะต้องไปดำเนินการต่อไปในเรื่องของความปลอดภัยผมเชื่อว่าท่านสมาชิกเข้ามาที่สภาเนี่ยอย่างเมื่อสักครู่นี้คุณครูมานิตก็ได้บอกไอ้ตัวไม้กั้นที่จะกั้น ให้รถของสมาชิกเข้ามาเนี่ย มันก็เปิดทุกคันนะครับ แล้วก็อีกหลายเรื่องนะครับซึ่งเป็นเรื่องของความปลอดภัยของของของสภาของพวกเราที่ที่จำเป็นที่จะต้องได้รับการพัฒนาผมผมเข้าใจทางเจ้าหน้าที่ดีนะครับเพราะว่าสภาเนี่ยก็เพิ่งจะได้รับมอบมาก็เป็นหน้าที่ ที่สำคัญอย่างยิ่งแล้วก็เป็นภารกิจที่สำคัญอย่างยิ่งที่จะต้องดำเนินการกันต่อไปในปีงบประมาณปีหกแปดและในปีงบประมาณหกเก้าต่อไปนะครับ
ท่านประธานครับ
พอแล้วมั้งครับ
มีเรื่องหนึ่งครับนิดหนึ่งครับ
ท่านประธานคะ
ครับ กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพผม
ครับ
นายแพทย์เชิดชัยตันติสลินสสแบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยนะครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับผมจอดรถอยู่ข้างล่างนี่นะครับ เอ่อตอนเช้าเนี่ยเต็มไปด้วยเศษบุหรี่ครับแล้วไปดูในท้องร่องนะครับมีแต่ก้นบุหรี่ทั้งนั้นเลยฮะ แล้วก็ความสะอาดนี่น้อย ทั้งทั้งที่เรามีเจ้าหน้าที่เยอะนะครับ ที่จะเลียงกวาดต่างๆผมก็ตามไปดู กวาดไม่ไม่ไม่หมดหรอกครับเพียงแต่ว่าอยากให้ละเอียดขึ้นกวาดไปแล้วเศษบุหรี่เศษกระดาษอะไรก็ยังค้างอยู่ นะครับอยากให้ไหนๆก็ฝ่ายกิจการสภานะครับกรรมาธิการนั้นก็ดูเรื่องพวกนี้ด้วยนะครับ การสูบบุหรี่ก็ให้เป็นที่เป็นทางด้วยนะครับก้นบุหรี่ต่างๆเต็มไปหมด อีกอันหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะพิจารณากฎหมายเกี่ยวกับ ความสะดวกนะครับ ผมดูแล้วนี่สร้างเขาต้องให้ทันสมัยนะครับ ของสภาเราเนี่ย ก็ควรจะต้องทันสมัยนะครับ หรือรัฐปรับใหม่ปฏิรูปราชการไทยสู่อนาคตเพราะฉะนั้นต้องนำเรื่องดิจิทัลมาใช้ ประตู ที่จะเปิดรับเนี่ยผมนึกถึงที่เราขับรถผ่าน Easy Pass ที่ทางด่วนนะครับน่าจะเอามาใช้เพราะว่าทาง พวกเราก็มี เป็นสสทุกคนแล้วครับควรจะมีชิปที่จะแจ้งเข้าไปแล้วมันก็เปิดออโต้คนอื่นถ้าไม่มีก็เข้าไม่ได้ก็ฝากท่านประธานด้วยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับท่านสุดท้ายนะครับท่านฐิติมาฉายแสงครับ
ท่านประธานครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันฐิติมาฉายแสงฉะเชิงเทราเขตหนึ่งพรรคเพื่อไทยค่ะท่านประธานคะไหนๆเราพูดเรื่องนี้แล้วเนี่ยขออนุญาตที่จะพูดเพิ่มเติมจริงๆค่ะและสสฝากกันมาหลายคนเหลือเกิน
ท่านอดิศรสักครู่ฮะสักครู่ฮะ
เรื่องเริ่มจากของดิฉันก่อนนะคะดิฉันเองเนี่ยป่วย ปวดสะโพกร้าวลงขามาหนึ่งปี ในระยะเวลาหนึ่งปีเนี่ยที่ดิฉันเดินลำบากมากเนี่ยดิฉันขอไปที่ท่านรองประธานคนที่หนึ่งหลายครั้งและขอไปที่เจ้าหน้าที่ที่ดูแลเรื่องเกี่ยวกับห้องพักห้องทำงานของสสหลายครั้งไม่เคยได้รับความเห็นใจเลยถามว่าดิฉันขออะไรขอย้ายห้องเพราะมันไกลมากเดินไม่ได้ มันเดินไม่ได้จริงๆท่านประธานขอขอแล้วขอเล่าก็ไม่เคยได้รับความกรุณาให้ย้ายห้องทั้งๆที่เรารู้ว่ามีสสบางท่านถูกตัดสิทธิ์ออกไปแล้วมีห้องว่างและใกล้ลิฟต์มากที่สุดไม่เคยได้รับความกรุณานี่คือตัวดิฉัน เรื่องต่อไปคือเรื่องที่สสท่านฝากมา ก็คือว่า ในห้องอาหารเนี่ยมันจะมีสายไฟระโยงระยางเพราะว่าจะต้องทำอาหารกันแต่สายไฟเนี่ยถูกกล่องปิดแล้วก็ถูกเทปปิดทำให้มันบวมขึ้นมาเขาเดินสะดุดล้มดังนั้นมันควรจะฝัง ในขณะเดียวกันเรื่อง อะไรนะ อยากได้เรื่องอะไร เรื่องสูบบุหรี่ก็ขอ confirm ว่าทรมานกันมากนะคะถ้าแบ่งเป็นห้องได้ชัดเจนก็ดีท่านประธานสรุปโดยรวมมีการที่ต้องแก้ปัญหาในสภาแห่งนี้เยอะมากจริงๆขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับท่านขอเป็นท่านสุดท้ายจริงๆนะครับท่านอดิศรครับเชิญครับ
ครับท่านประธานที่เคารพ กับผมอดิศรเพียงเกต ในฐานะที่เป็นกรรมาธิการกิจการสภา ซึ่งมีท่านประเสริฐบุญเรือง เป็นประธานกรรมาธิการ กรรมาธิการกิจการสภาได้ทำงานร่วม อย่างใกล้ชิดกับท่านประธานสภาทั้งสามท่าน เรื่องที่ปรากฏ ในการอภิปรายครั้งนี้ ก็บรรจุในระเบียบวาระการประชุม ในแต่ละสัปดาห์ เรื่องความปลอดภัยเรื่องที่จอดรถ เรื่องต่างๆที่ท่านสมาชิกสะท้อนออก กรรมาธิการกิจการสภาไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ เรามีบันทึกรายงานการประชุมเสนอไปประสานงานกับท่านประธาน เช่นวันนี้เราก็ประชุมเรื่องการตั้งที่ปรึกษา ผู้ทรงโดยไม่จำกัดจำนวนแล้วแอบอ้างไปหาผลประโยชน์ ต่างๆนานาเราก็เอามาเข้าในที่ประชุม วันนี้ผมลุกขึ้นในฐานะที่เป็นกรรมาธิการกิจการสภา กิจการสภาเราไม่ได้นิ่งนอนใจขอกราบขอบพระคุณทุกท่าน ที่ได้แสดงความคิดเห็นก็หวังอย่างยิ่งว่ากระป๋องใบที่สองจะไม่มี แผ่นไม้ที่อยู่ข้างบนนี้จะไม่ร่วงหล่นลงมา ถ้ามีเรื่องอะไรที่จะให้กิจการสภาผู้แทนได้มีโอกาสพิจารณาเรื่องโดยละเอียดรอบคอบก็อย่าได้เกรงใจเช่นวันนี้ท่านสฤษดิ์พงษ์นะครับจากพรรคภูมิใจไทยท่านเสนอเรื่องการแต่งตั้งกิจการสภาในเรื่องที่ปรึกษาไปหาผลประโยชน์ต่างๆเราก็นำเรื่องนี้มาพิจารณากัน ครับกิจการสภายังต้องการความร่วมมือจากท่านสมาชิกทุกท่านด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตนครับ ขอกราบขอบพระคุณครับจะแก้ไขปัญหาด้วยความร่วมมือกับท่านประธานทั้งสามขอบคุณครับ
ขอบคุณท่านอดิศรมากนะครับในฐานะตัวแทนของคณะกรรมาธิการกิจการสภานะครับ ท่าน ท่านลักษณกครับเชิญฮะ
ขอบคุณค่ะท่านประธาน เนื่องจากทุกคนหารือเรื่องเอ่อในสภาดิฉันก็อยากจะขอนะคะเอ่อมีอยู่สองเรื่องที่ดิฉันอยากจะร่วมร่วมเอ่อเรียกว่าสะท้อนก็คือเรื่องแรก ก่อนที่สสหรือว่ารัฐมนตรีทุกคนเนี่ยจะเข้ามาในเอ่อบริเวณสภาเนี่ยจะต้องมีการตรวจสแกนกระเป๋านะคะดิฉันก็อยากจะขอความร่วมมือจากเพื่อนสสแล้วก็ท่านรัฐมนตรีทุกท่านนะคะไม่ว่าจะใหญ่โตมาจากไหนเนี่ยดิฉันก็อยากจะขอให้ความร่วมมือในการสแกนกระเป๋าด้วยนะคะเพราะว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยบางทีเขาลำบากใจนะคะในการที่จะต้องมาบอกให้สสหรือว่ารัฐมนตรีหรือผู้ช่วยรัฐมนตรีเนี่ยสแกนกระเป๋าเพราะว่าบางคนเนี่ย เหมือนเวลาเวลาบอกให้สแกนกระเป๋าเจ้าหน้าที่เขาบอกเนี่ยก็ฟึดฟัดฟึดฟัดนะคะอันนี้เนี่ยดิฉันก็ขอขอเอ่อให้ท่านประธานกำชับแล้วก็ขอความร่วมมือจากเพื่อนสมาชิกทุกท่านด้วยแล้วกันคือจะใหญ่โตมาจากไหนก็ก็ต้องสแกนกระเป๋านะคะมันเป็นเรื่องของเอ่อความปลอดภัยแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าเวลาที่ ดิฉันทำงานแล้วกับเอ่อห้าทุ่มเที่ยงคืนเนี่ยคือสภาไม่มีไม่มีการเอ่อ ไม่มีการรักษาความปลอดภัยแล้วก็ประตูเนี่ยเรียกว่าใครจะเข้ามาบานไหนก็ได้ถ้าถ้าเป็นเวลาเวลาราชการเนี่ยแน่นอนว่ามีเจ้าหน้าที่ประจำอยู่ทุกที่นะคะแต่พอเป็นเวลาเอ่อหลังหลังจากที่ไม่มีเจ้าหน้าที่ประจำแล้วเนี่ยคือใครจะเดินเข้ามาในสภาหรือว่าวางระเบิดห้องใครที่ไม่ได้ล็อกประตูเนี่ยมันง่ายดายมากเลยนะคะท่านประธานอันนี้ก็อยากที่จะฝากให้ท่านประธานเอาไว้สองเรื่องค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ท่าน
พอสมควรแล้วนะครับ
ท่านประธานครับผมถูกพาดพิงครับ
ท่านประธานครับท่านประธานประเสริฐครับเมื่อสักครู่นี้ทางท่านอดิศรนี่ได้เป็นตัวแทนของกรรมาธิการกิจการสภาเรียบร้อยแล้วนะครับเข้าใจครับแล้วก็เดี๋ยวท่านสมาชิกเนี่ย
ครับผม พอดีผมประชุมอยู่พอ ครับ ครับครับครับ ในฐานะที่พูดถึงชื่อผมและพาดพิงผมพอดีผมมายืนยัน
ท่านท่านสมาชิกท่านอื่นหากมีประเด็นที่เกี่ยวข้องกับสภาผู้แทนของพวกเรานะครับทางกิจการสภาท่านพร้อมที่จะรับดำเนินการแล้วก็รับประสานงานต่อกับ ท่านประธานแล้วก็ท่านรองประธานทั้งสองท่านนะครับรวมถึงทางเจ้าหน้าที่ด้วยก็จะประสานงานต่อแล้วก็จะดำเนินการทำให้สภาของพวกเราด้วยความเรียบร้อยนะครับผมขอเข้าสู่ระเบียบวาระเลยแล้วกันนะครับเรียนท่านสมาชิกครับขณะนี้มีสมาชิกลงชื่อเข้าร่วมประชุมแล้วทั้งสิ้นสามร้อยแปดสิบห้าท่านนะครับถือว่าครบองค์ประชุมแล้วครับผมขอเปิดการประชุมและดำเนินการตามระเบียบวาระครับ ระเบียบวาระที่หนึ่งครับกระทู้ถามวันนี้ไม่มีนะครับระเบียบวาระที่สองเรื่องที่ประธาน